ร่วมเรียนรู้วิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีและชีวิตวัฒนธรรม ของเพื่อนบ้านของเราที่อยู่รอบประเทศไทย เราจะได้เข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและโอกาสศักยภาพในการลงทุน โดยเรียนรู้ร่วมกันกับสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ITD ในรายการเรียนรู้เพื่อนบ้าน
สวัสดีครับ เออขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนรู้เพื่อนบ้านนะครับ ผมวัชรัตน์ลีลวัฒน์จากสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนา หรือว่า International Institute for Trade and Development ที่เรียกกันว่า ITD นะครับ วันนี้ก็จะมาเอ่อเล่าสู่กันฟังในเรื่องของรายงานการค้าและการพัฒนาปี สองพันสิบ นะครับ ซึ่งเป็นรายงานที่จัดขึ้นโดยอังถัดหรือว่า United Nations Conference for Trade and Development นะครับ ที่เรียกภาษาไทยว่าที่ประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนานะครับ ก่อนอื่นที่ผมจะเข้าถึงเนื้อหาเนี่ยผมขอเล่าให้ท่านฟังถึงความเป็นมาเป็นไปของรายงานด้านการค้าและการพัฒนาก่อนนะครับ ว่ารายงาน ไอ ที ดี อาร์ เนี่ยนะครับเป็นรายงานที่อังถัดเนี่ยจัดขึ้นมาทุกปีนะครับ รายงานฉบับนี้เนี่ยอังถัดทำขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับหรือว่า สองห้าสองสี่ ครับ จุดประสงค์ของการจัดทำรายงานอันนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าต้องการที่จะวิเคราะห์แนวโน้มทางเศรษฐกิจและประเด็นด้านนโยบายทางการค้าและการพัฒนานะครับ รวมทั้งนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหานะครับในทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ ทั้งในระดับภูมิภาค ระดับประเทศ และก็ระดับโลกครับ ตามที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบไปแล้วว่าประเด็นศึกษาในแต่ละปีที่มีความแตกต่างกันไปเนี่ยนะครับ อย่างเช่นในปี สองพันเจ็ด เนี่ยอังถัดได้นำเสนอเรื่องความร่วมมือในการพัฒนาในระดับภูมิภาคนะครับ ในปี สองพันแปด อังถัดได้นำเสนอเรื่องระดับราคาสินค้า การไหลเข้าออกของเงินทุนต่างประเทศนะครับ และก็การสนับสนุนการลงทุนนะครับ ส่วนในปี สองพันเก้า เอ่อ ที ดี อาร์ ได้พูดถึงเรื่องการแก้ไขวิกฤตของโลกในด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ สำหรับในปี สองพันสิบ เนี่ยประเด็นที่อังถัดได้ครอบคลุมก็คือเรื่องของจ้างงาน เรื่องโลกาภิวัตน์และการพัฒนานะครับ ผมขอเล่าย้อนไปถึงในปี สองพันแปด ก่อนนะครับ ที่เป็นรายงานที่อังถัดพูดถึงการไหลเข้าออกของเงินทุนจากต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ารายงานรายงานฉบับนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับสถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าในปี สองพันแปด ที ดี อาร์ ได้พูดถึงผลกระทบของ carry trade นะครับ คือเป็นการลงทุนด้านการเงินของต่างประเทศนะครับ โดยหวังผลกำไรที่เกิดจากความแตกต่างของอัตราดอกเบี้ย และความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนการเงินนะครับ หมายความว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยในประเทศอื่นเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยที่ดึงให้เงินทุนเนี่ยไหลเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อผู้ลงทุนต่างชาติเนี่ยเห็นว่า ผลตอบแทนที่จะได้รับเนี่ยจากอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในประเทศไทยสูงกว่าประเทศเขาเนี่ยเขาก็ดึงเงินออกจากประเทศเขาแล้วเอามาลงทุนในประเทศไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่ออัตราดอกเบี้ยเราสูงเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นปัจจัยที่ดึงดูดเงินเข้ามาจากต่างประเทศ ผลก็คือว่ามันทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยสูงขึ้น เมื่อค่าเงินบาทสูงมันจะมีผลกระทบต่อผู้ส่งออกนะครับ แล้ว หนักขึ้นไปกว่านั้นมันอาจจะนำไปสู่ภาวะการขาดดุลทางการค้าได้นะครับ พูดถึง carry trade เนี่ย ผลกำไรที่นักลงทุนต่างชาติจะได้รับก็คือว่าความแตกต่างของอัตราดอกเบี้ยนะครับระหว่างประเทศไทยกับ ประเทศของเขานะครับบวกกับมูลค่าความแตกต่างของค่าเงินนะครับคือว่าค่าเงินของเราเนี่ย เขาแลก เงินของเขามาเป็นเงินบาทเนี่ย เงินบาทมันถูกนะครับเมื่อเขาเก็งกำไรว่าค่าเงินบาทมันจะสูงขึ้นนะครับเงินเขาพักอยู่ที่เมืองไทยช่วงหนึ่งนะครับเขาได้ มีผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ยนะครับเมื่อเขาแลกเงินกลับเนี่ย เงินบาทมีค่าสูง เขาก็ได้ค่าผลตอบแทนใน หน่วยเงินตราของเขาเนี่ยสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกำไรสองต่อนะครับคือคือคืออันนี้ก็คือถือว่าเป็นเป็น carry trade นะครับซึ่ง carry trade เนี่ยอย่างที่เล่าให้ท่านฟังว่ามันมีผลกระทบนะครับต่อค่าเงินและการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลและก็ธนาคารกลางของประเทศกำลังพัฒนาและด้อยพัฒนาเนี่ยจะหันมาใช้มาตรการควบคุมการไหลเข้าของเงินทุนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ค่าเงินเนี่ยมันสูงไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนมาตรการที่รัฐบาลและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยทำในขณะนี้นะครับเพราะเพื่อว่า ผู้ส่งออกเนี่ยจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับ คราวนี้กลับมาถึง รายงานการค้าและการพัฒนาปี สองพันสิบ นะครับ ใน รายงานการค้าและการพัฒนาปี สองพันสิบ เนี่ย อังถัดได้พูดถึงประเด็น เรื่อง employment globalization and development นั่นก็คือว่านั่นก็คือว่าการจ้างงาน โลกาภิวัตน์และการพัฒนานะครับ รายงานนี้เนี่ยได้เปิดตัวขึ้นในหลายๆเมืองสำคัญสำคัญทั่วโลกนะครับ อย่างเช่นเจนีวา นิวยอร์กนะครับ แล้วก็ในสำหรับในประเทศไทยเนี่ยก็เปิดเปิดตัวขึ้นที่กรุงเทพนะครับ ซึ่ง ITD กับอังถัดก็ร่วมกันนะครับจัดสัมมนาเพื่อเปิดตัวรายงานฉบับนี้นะครับ ที่จริงๆแล้วในปีที่ผ่านมาเนี่ย ITD ร่วมกับอังถัดในการเปิดตัวรายงานการค้าและการพัฒนาทุกๆปีนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ในรายงานฉบับนี้เนี่ย นะครับ อังถัด เน้นถึงความจำเป็นที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกต่อการจ้างงานนะครับและการสร้างงานหลังจากที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับ เพราะถือว่าการว่างงานเนี่ยเป็นปัญหาสังคมและเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะสำหรับประเทศด้อยพัฒนาเนี่ยการว่างงานเนี่ยเป็นปัญหามากนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดความยากจนนะครับ แล้วก็ทำให้มันมีความยากจนอย่างต่อเนื่องนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นที่อังถัดได้พูดถึงเนี่ย มีหลายประเด็นที่สำคัญด้วยกันนะครับ อังถัดได้นำเสนอตัวเลขอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกนะครับทั้งโลกนะครับ พบว่า จาก ที่ท่านเห็นในหน้าจอเนี่ยนะครับ พบว่าอัตราการเจริญเติบโตของโลกในช่วงปี สองพันเก้า เนี่ยอยู่ที่ประมาณติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่า ปีที่แล้วเราอยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ พูดถึงทั้งโลกนะครับ อันนี้เนี่ยคือมันเป็น ภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่ง มีมูลค่าเป็นอย่างมากนะครับ มากที่สุดนับจากที่เรามี Great Depression ในช่วงหลัง สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ถ้าพูดถึง ตัวเลขของแต่ละทวีปเนี่ยก็จะเห็นว่า ในประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันเนี่ย สองภูมิภาคด้วยกันที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่เป็นติดลบนะครับ เช่นทวีปลาตินอเมริกาและเอเชีย ตะวันตกนะครับที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแบบติดลบนะครับ ส่วน ทวีปแอฟริกาเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าการเจริญทางเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยยังเป็นบวกอยู่ เหตุผลก็คือว่าเนื่องจากว่า ทวีปแอฟริกาเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนร่วมในระบบการเงินของโลกสักเท่าไหร่นะครับ ความ มีสหสัมพันธ์กันระหว่างระบบเศรษฐกิจการเงินของแอฟริกากับระบบเศรษฐกิจ การเงินของโลกเนี่ยมันมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกแล้วเนี่ยแอฟริกาจึงได้รับผลกระทบไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ทวีป ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยหรือว่าอาเซียนเนี่ยผมถือว่าเราโชคดีนะครับ ตัวเลขอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทั้งภูมิภาคอยู่ในประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลที่ไม่เป็นลบเนี่ยเนื่องจากว่าเรามียาขนาน